เทือกเขาเจแปนแอลป์ถ้าใครได้ยินชื่อนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าใครๆก็อยากไปเห็นใช่ไหม กระเช้าลอยฟ้าสองชั้นกอนโดล่า มันก็จะพาเราเดินทางไปสู่ความสูงเหนือเมฆ เราจะได้เห็นความตื่นตาตื่นใจกับวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเลยทุกๆคน ผมรู้ว่ามันมีความสวยงามตระการตาแบบนี้แหละ มันเลยทำให้ผมอยากมาที่นี่ และตอนนี้ผมก็มาถึงที่นี่แล้ว ไปไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน
ตอนนี้เรามาถึงที่ทาคายาม่าแล้วนะครับ กลับมาถึงที่สถานีเดิม เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วต่อเลยเพื่อจะไปนั่งกระเช้าไฟฟ้า หรือว่าที่เขาเรียกว่า Shinhotaka Ropeway นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตั๋วมันราคาเท่าไหร่ แล้วจะไปดูว่ามันมีเที่ยวกี่โมงนะครับ เราจะไปพรุ่งนี้ เราคิดว่าน่าจะหนาวเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไปดูกันเลยไป โอเค ก็เมื่อกี้เราไปถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ที่เราจะซื้อตั๋วนะครับ เขาบอกว่ามาซื้อก่อนไม่ได้ ต้องไปซื้อพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราก็จะออกมาซื้อตั๋วเพื่อไป Shinhotaka Ropeway นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็เลยถามว่ารวมค่ารถบัส รวมตั๋วขึ้นกระเช้าไฟฟ้าด้วยเนี่ยเท่าไหร่ รวมขึ้นกอนโดล่าด้วยเนี่ยเท่าไหร่ เขาบอกว่ารวมทั้งหมดเนี่ยต่อคนเนี่ย หกพันแปดร้อย เยนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ หนึ่ง มาจองตั๋วก่อนไม่ได้นะครับ ต้องมาซื้อวันที่เราจะไป สอง แพ็กเกจรวมรถบัส แล้วก็รวม กอนโดล่าหรือรวมกระเช้าไฟฟ้าที่มันเป็นสองชั้นด้วย ก็ราคา หกพันแปดร้อย เยนนะ อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราก็จะไปเที่ยวข้างบน แล้วก็คอยติดตาม กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน ไปแล้ว มาที่สถานีโนฮิบัสเพื่อไปซื้อตั๋วไป Shinhotaka Ropeway นะครับ ที่นั่นก็เราจะไปนั่งกระเช้าไฟฟ้านะครับ ซึ่งกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยมันมีสองต่อ ต่อแรกนั่งกระเช้าที่มันเป็นชั้นเดียว ต่อที่สองก็จะมีกระเช้าที่เขาเรียกว่ากอนโดล่านะครับ ตอนนี้ประมาณแปดโมง ตอนนี้อุณหภูมิประมาณศูนย์องศาโดยประมาณนะ อืม เอาเรื่องเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วนะ แล้วก็ที่เรารู้ก็คือเราจะจองแบบว่าซื้อตั๋วแบบว่าไปกลับเลยนะครับ ก็เราไปเช็คราคามาเมื่อวานก็คือ หกพันแปดร้อย เยนต่อคนก็คือรวมรถบัส รวมกระเช้าไฟฟ้านั่นแหละ โอเค ยังไงก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศทุกครั้งก่อนที่เราจะเดินทางนะครับสำคัญมากเลย เฮ้อหนาว เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาที่ออฟฟิศเดิมนะครับ โนฮิบัตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนมันมีเหลือเที่ยวกี่โมงว่าง อ๋อ ตอนนี้เขาก็จะให้ใบเวลาเรามานะครับ ก็เราสามารถขึ้นได้ทุกเวลาเลยนะทุกคน ก็รถบัสมาเราก็ขึ้น เราก็ไปยืนต่อแถวนั่นแหละ มันมีเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงยันไปเรื่อยๆ เจ็ดโมงแปดเก้า แต่มันเว้นกี่นาทีมันมองไม่เห็นตัวหนังสือมันเล็ก เล็กมาก <laughs> เล็กชิบหายเลย อ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำคลิปให้ต่างหากอีกทีนึงเนาะ โอเค ไปไปรอรถกันเนี่ย เนี่ยครับ คนก็จะยืนรอรถอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้น คันไหนมาต่อคิว ถึงว่าคิวเราเราก็ขึ้นแค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวคนขับรถเขาจะมาตามเรา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราดูตารางเวลาแล้ว เรายืนเข้าแถวน่าจะทันเวลา แปดโมงห้าสิบห้านาที และนี่ก็คือตั๋วที่เราได้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือไปกลับนะครับ ไปหนึ่งใบ แล้วก็กลับอีกหนึ่งใบ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะทุกๆคน ทีนี้ก็ชมวิวข้างทางกันไปก่อนนะ สวยบอกเลย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง Shinhotaka Ropeway แล้วนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงห้าสิบนาที ก็ถือว่าไม่นานมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนว่าต้องทำอะไรบ้าง ไป ไปขึ้นเคเบิลตรงไหน ไปกินอาหารที่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันต่อ
และนี่ก็คือสถานีแลกตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งชั้นล่างนี่ก่อนนะครับ ชั้นล่างก็จะกินอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแลกตั๋วที่เราซื้อแพ็กเกจมานะครับ เอาไปแลกเป็นตั๋วขึ้นเคเบิลคาร์นะทุกๆคน และที่นี่เขาก็มีร้านที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กันหนาวทั้งหมดเลยนะทุกๆคน ใครที่เตรียมตัวมาไม่ทัน หรือคิดว่าหนาไม่พอ ที่นี่มีของเพียบ ก็เดี๋ยวเราจะกินอาหารกันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นสอง เพื่อจะไปแลกตั๋วเพื่อขึ้นกระเช้าไฟฟ้านะทุกๆคน
ตั๋วสีฟ้าก็จะถูกฉีกไป แล้วเราก็จะได้ตั๋วขึ้นกระเช้าไฟฟ้าตัวนี้มา ตั๋วสีฟ้าตัวนี้ก็จะเหลือเท่านี้จากยาวๆที่เราเห็นตอนแรกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเอ่อเอาขึ้นรถเพื่อนั่งรถกลับไป แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูให้เราเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตว่าลูกศรข้างบนที่ชี้ไปทางซ้ายมือนะครับ อันเนี้ยเป็นประตูเข้าไปเพื่อจะไปขึ้น cable car ตัวแรกก่อนนะครับ เป็น cable car ที่เขาบอกว่าเป็นกระจกใส เราสามารถมองเห็นได้รอบเลยนะครับ ไปเข้าไปดูกันเลย และนี่ก็คือ cable car ตัวแรกนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นกระจกใสรอบๆเลยเห็นไหม เราก็ต้องจองที่เพื่อถ่ายรูปนะ ผมแนะนำให้อยู่ติดกระจกไว้นะ อย่าอยู่ตรงกลาง อย่าโหนนะครับ เกาะกระจกไว้เลย แล้วเราจะได้เก็บภาพได้แน่นอนระหว่างที่เราเดินทางขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ cable car ก็ขยับตัวไปอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็จะถึงอีกสถานีหนึ่ง สถานีที่เราจะไปเนี่ยก็คือสถานีที่เราจะต้องไปขึ้น cable car ที่เป็นแบบสองชั้น ที่เขาเรียกว่ากอนโดล่านั่นเองนะครับ ทุกๆคน มันใช้เวลาแค่สี่นาทีนะครับ ตอนนี้ถึงที่สถานีแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเนี่ยที่ความสูง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะมาต่อตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
จากนั้นเราก็เดินออกจากสถานีนี้ไปเลยนะครับ เราจะไปขึ้นอีกสถานีหนึ่ง สถานีนี้เนี่ยมีชื่อว่าชิลาคาบาดะอิละนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ มันยาวเหลือเกิน อ่ะ เราเดินอีกประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะไปขึ้นกอนโดล่านะครับ หรือกระเช้าไฟฟ้าสองชั้นนั่นเองนะครับ
ก็เดินมาแค่ร้อยเมตรเองครับ ถึงสถานี อีกจุดนึงนะครับ ตรงนี้ เข้ามาเนี่ยเขามีให้ขึ้นลิฟต์ กับขึ้นบันไดใช่ป่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อน ขึ้นบันไดดีกว่า กันพลาด ขึ้นมาแล้วก็เจอป้ายเลย number สอง ropeway ไปทางนี้
พอเราเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราหยุดรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องมาเปิดประตูให้เราเพื่อให้เราขึ้นไปอีกชั้นนะครับ เพื่อไปขึ้นกระเช้ากอนโดล่านะครับ
รอประมาณ สิบห้า นาทีเหมือนกันนะ เออ มาประตูจะเปิด อ่ะ ขึ้นมา เราไปขึ้นตู้ที่สองแล้ว เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นตู้ที่สอง ก็ฉลาดหน่อยก็อยู่ตรงหน้านะ หรือไม่ก็อยู่ด้านหลัง
เอาละครับและตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนกอนโดล่านะครับ ที่เป็นกระเช้าไฟฟ้าสองชั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนนะครับ
ตอนนี้อยู่ชิดริมกระจกเลยนะไปถ่ายรูป
ต้องบอกทุกๆคนไว้เลยว่าเดินมาเนี่ยให้อยู่ชิดกระจกไว้เลยนะครับจำไว้นะครับไม่ว่าทางซ้ายทางขวาหรือด้านหน้ากับด้านหลัง อย่ายืนตรงกลางนะครับ เราจะไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะให้ทุกคนมาดูวิวทิวทัศน์ของยอดเขาเทือกเขาแอลป์กันนะครับ
เราออกมาจากตู้สองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวกันแล้ว ตรงนี้ที่ระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรนะทุกคน ป้ายก็เขียนไว้ข้างหน้านู่น โอ้ถือว่า สองพัน กว่าเมตรนี่ก็เอาเรื่องนะ
เมื่อเราออกมาจาก cable car นะทุกๆคนเราก็จะขึ้นมาเจอชั้นสองก่อน ซึ่งชั้นสองเนี่ยเราจะต้องเดินผ่านและก็มันเป็นร้านอาหารเนาะเดี๋ยวเราจะมากินอาหารทีหลังเนาะแต่ตอนเนี้ยเราจะต้องรีบขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า เพื่อไปถ่ายรูปและก็ไปเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดนะทุกๆคนจำไว้เพราะฉะนั้น มาที่นี่ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าให้ได้ก่อนเก็บภาพให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ นี่ก็คือชั้นดาดฟ้าที่เราต้องรีบขึ้นมาเลยนะทุกๆคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมวันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าลมแรงหิมะตกหนัก แล้วก็ท้องฟ้าปิด ซึ่งใจจริงอ่ะผมอยากจะมาถ่ายรูปวิวเขาเจแปนแอลมากๆเลย แต่ทุกคนมองไปไกลๆเห็นไหมว่า ตอนเนี้ยฟ้ามันปิดแล้วเรามองไม่เห็นเขาเลย ตอนที่เราขึ้นกระเช้ามานะครับ เรายังมองเห็น แต่ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วเนี่ยเราแทบมองจะไม่เห็นเขาเลย จะมีบางช่วงที่เราเห็นนะทุกๆคน ตอนนี้ทุกๆคนจะเห็นว่าตอนนี้ผมแพนกล้องมาที่นี่ที่เราเห็นนั่นคือ Japan Alps นะครับที่หลายๆคนก็อยากมาดูนะครับ แล้วก็ด้านล่างนั่นคือเดี๋ยวเราสามารถออกไปได้แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นได้นะ เนี่ยแหละครับ ตรงนี้แหละคือเสน่ห์ของที่นี่ทำไมเราถึงอยากมา จะเห็นว่าด้านล่างเป็นหิมะหมดเลยนะทุกๆคน เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ควรเก็บภาพความทรงจำไว้ด้วยนะทุกๆคน คนใส่เสื้อสีแดงเนี่ยเขาคือตากล้องถ่ายภาพความทรงจำให้เรา ถ่ายปุ๊บเราก็ได้ภาพเป็นแบบ photo gallery ให้เราแบบนี้เลย ราคาก็ภาพละ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะทุกๆคน มาแล้วก็อย่าพลาด ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระทึกด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นที่ระลึกด้วยนะทุกๆคน
ตรงแต่ละจุดนะครับ ตรงที่เราชมวิวเนี่ย เขาจะมีภูเขาเขียนบอกเลยว่าตรงนั้นน่ะสูงเท่าไหร่ ตรงยอดเนี้ยสูงเท่าไหร่เนี่ย เขามีบอกหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ดูแล้ว สองพัน กว่าเมตรหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านู้นนั่นเองนะครับ ก็ป้ายเขาจะเขียนภูเขาตามที่เราเห็นเลยเป็นรูปแบบเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยครับดูวิวนะครับ โอ้โห ไม่เสียดายเงินจริงเนาะ ถึงจะจนแต่ก็มาเที่ยวได้นะ เออ บอกตรง
นี่คือยอดเขาเจแปนแอลป์ที่ผมเคยฝันไว้ว่าสักวันนะครับ ผมจะต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้ และวันเนี้ยผมได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ทุกๆคน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าหนาวมาก ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งหิมะ และลมแรงมาก ตอนนี้มันลบแปดองศา ต้องขอหนีเข้ามาในห้องอาหารก่อนนะครับ แล้วก็ทุกคนรู้ไว้ด้วยว่าห้องอาหารเนี่ย มันจะมีประตูออกด้านหลังนะครับ เราสามารถออกไปถ่ายภาพ แล้วก็เล่นหิมะกันได้เลยนะทุกๆคน
ตรงประตูตรงนู้นที่มีผู้ชายยืนอยู่ นั่นแหละออกไปแล้วก็เราเห็นว่านู่นด้านนอก เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นหิมะข้างนอกนู่น เห็นไหม นั่นแหละ โอเค
ที่เราเห็นนอกกระจกนู่นก็คือชั้นนี้นะทุกคนเป็นชั้นของร้านอาหาร ใครมากินอาหารที่นี่เสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมด้านหลังซ้ายมือเนี่ย เขามีประตูออกไป เราก็สามารถไปเล่นหิมะแล้วก็ไปถ่ายภาพกันปะ ผมว่าเราออกไปถ่ายภาพแล้วก็ไปเล่นหิมะกันในแฝทุกๆคน โอ้โห พอออกมาแล้วลมมันแรงมากทุกๆคน ที่เราเห็นข้างบนนั่นก็คือชั้นดาดฟ้าที่เราขึ้นไปถ่ายภาพมาเมื่อกี้นะ แล้วนี่ก็เป็นบริเวณด้านนอก ที่ผมคิดว่าใครหลายๆคนก็อยากมาอยู่ตรงจุดนี้นะ ยิ่งเป็นเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้ด้วยที่ผมมาเนี่ย หิมะเต็ม steam เลยทุกๆคน ขอบอก ตอนนี้อุณหภูมิลบแปดองศาทุกๆคน บอกเลย กูอยากตาย หนาวชิบหายเลย แต่ว่าเราจำเป็นต้องมาเล่นหิมะ เพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อจะมาดู Japan Alps แล้วก็มาเล่นหิมะที่นี่โดยตรง เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเกี่ยวให้มากที่สุด ถ่ายภาพให้มากที่สุด ถ่ายวิดีโอให้มากที่สุด เท่าที่กูจะทำได้ แต่กูจะอยู่ได้กี่นาทีวะเนี่ย หนาวชิบหาย
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องการจะมาที่นี่ต้องบอกเลยว่าเราอยู่ที่ความสูงประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ ของระดับน้ำทะเลนะครับ ก็นี่ทั้งหมด เป็นการเดินทางมาที่นี่เพื่อมาชมหิมะ เพื่อมาเล่นหิมะแค่นั้นเอง <laughs> มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมซื้อตั๋วแพ็กเกจ ซื้อแพ็กเกจดีที่สุดก็คือคนละ หกพันแปดร้อย รวมรถบัสมา รวมกระเช้าทั้งหมดเลย แล้วก็ขากลับด้วย ทั้งไปทั้งกลับเลยนะฮะ ผมว่าคุ้มกว่า ไปแล้ว
และ อี พี ต่อไปนะครับ เราจะเดินทางกลับเข้าไปในนาโกย่า เพื่อจะไปเที่ยวในนาโกย่าอีกหนึ่งวัน เราจะไปดูงานแสดงแสงไฟ นาบานะโนซาโตะ บอกเลยยิ่งใหญ่ตะการตามากๆ เพราะปีนี้ใช้ธีม เอ็ม ที ฟูจินั่นเอง ทุกๆคน กดติดตามต่อไปนะจ๊ะ ไปแล้ว